น่ารักนะ
ไอ้คู่นี้
อ่ะ
คุณมัน
<laughs> จริงมาเป็นพ่อค้า วันหยุดไงครับ วันหยุด
น้องได้ส่งรูป
ก็อย่างที่บอกเนาะเราจะได้มีกำลังใจว่า
ได้ไหม
อ่า วันนี้เราไม่ต้องออกไปเที่ยวนะ เราได้ทำงานอะไรอย่างงี้ หรือว่าเราต้องออกไปเที่ยว
ตัวนี้แก่
แต่ถ้าเราออกไปเที่ยวเราจะไม่เจอกันเลยนะ
ดีกว่าบริษัทเรียนเนาะ
คนที่
ควรจะหาภาษาไทยเจอก็ยากเหมือนกันเนาะ
ยาก
หรอเราเซ็นไปเลยไม่ได้
มันเซ็นได้ทีละหนึ่งภาษาถ้าจะ search แอปก็ต้อง search เปลี่ยนภาษาอังกฤษ
แล้วมันเซ็นภาษาไทยเลยไม่ได้
เดี๋ยวนะเสียงเบาเหรอ
ได้มันเปลี่ยนภาษาอังกฤษมันต้องไล่ทีละภาษา
ดังยังเอ่ย ดังยัง น่าจะดังแล้วนะ
แล้วควรเซ็นภาษาเลย
หรือเราควรเอาตรงนี้หน้าจอออกมันจะกดง่ายขึ้น
ดังไหมดังไหม
หนูคิดว่า
อร่อยมากเลยครับ หมูปิ้งเจ๊แดง
โคนยัง
ของโปรดมาก
เออเห็นบีบีชอบกินเจ้านี้
ๆ อร่อยนะเพราะเอาข้าวคั่ว มามาปิ้งเป็นหมูปิ้ง
ข้าวอะไร
สองสูตร
หมูปิ้ง
ทุกคนใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยนะครับ
ทอดกินกับหมูปิ้งอย่างอื่นไหมคนกินข้าวไม่ได้กินข้าวกินอาหารเนี่ยเอ้าจุกมากนี่ไง
วันไทย
ปิ้ง
เราก็ search ภาษาไทย
เราดูเชฟตัวไหมครับ
ได้ไหม
ได้
มันเปลี่ยน
เปลี่ยน
เปลี่ยน
ต้องด้านบนอ่ะ
อ๋อถ้าเปลี่ยน
ด้านบนพี่ว่าต้องทิ้งไว้เยอะๆเลยนานๆมันดำมากพอมันดำสีมันไม่ติด
โคนดำหรือยาก
ใช่ใช่ปกติ
ทุกคนเรามีอะไรคุยกัน
ไม่ใช่หมายถึงว่าเรา search ในเปลี่ยนภาษาที่อยู่เลื่อนเนี่ย
เราขึ้นเสร็จจะคุยด้วยรอแป๊บนึง
อืม
อร่อยเนาะ
พอ
คุณเน
เหลือแค่ตรงกลางหัวปะ
ตรงข้างล่างโคนเพิ่งจะได้แค่ปลายโคนไม่ได้
หมูปิ้งอร่อยเหรอ มากินได้นะครับที่บ้าน
เท่าไหร่
เขาสั่ง Delivery ได้ค่ะพี่
เขาสั่งที่ให้เขาขับรถมา
เขาสั่งได้ค่ะ
ที่บ้านเหลือสองไม้
บอกว่าของเจ๊แดงเขาสั่งได้ค่ะทุกคนสั่งได้
เอาไว้แบบ
พี่เป้
ในบ้าน
อันนี้มันมีอีกไหมครับที่กัด
ที่กัดมันพี่เป้มีอีกปะ
เขาให้มาอย่างละหนึ่งเองอะ
มีมีอีก
ไม่มันคนละสีกันแต่มันเป็นกัดเข้ม
หรือตัวเราจะมาแบบไฮไลท์
ใช้ได้เอาเอาเอาหยิบหยิบมาเลย
เข้มมันก็ตรงโคนพอดีเลยเนาะ
ใช่ มันมันเป็นกัดทั้งคู่ใช้ได้ สีม่วงเนี่ยสวยสีเดียวกันหนูเลยหนูทำสี
แล้วดูมีน้องกระโดดน้องแดงน้องแดงอยู่แถวนี้ ทุกคนใครเข้ามาฝากแชร์ไลฟ์หน่อยนะครับ อีกแป๊บหนึ่งจะเริ่มแล้ว
ใช่
จริง ๆ นะ จริง ๆ เรื่องตลอด